ไงเดียเดี๋ยวแอบรอก่อนเลยก็ได้ เซอร์ไพรส์ เนย เซอร์ไพรส์จ้ะ ผมกลับมาแล้ว
ทำไมคุณกลับมาไม่โทรบอกเนยก่อนคะ
โทรบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิเนย เมื่อไหร่เนยจะมาเนี่ย
คงอีกสักพักอะแก
โอ้ยเออ
หืม
ถ่ายคลิปให้ฉันด้วย
โอเคได้
เออ
อุ้ยแต่ตั้งกล้องแล้วกัน นี่มุมนี้ได้แน่นอน
ขอบใจเว้ย
เมื่อไหร่มันจะมา
งั้น ไงเดียเดี๋ยวแอบรอก่อนเลยก็ได้เนาะ
เออ
ตื่นเต้นตื่นเต้น เซอร์ไพรส์ เนย เซอร์ไพรส์จ้ะ ผมกลับมาแล้ว
ทำไมคุณกลับมาไม่โทรบอกเนยก่อนคะ
โทรบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิเนย ไงวะโดน
นี่พลอย มากับฉันสิ เฮ้ยแก หัวใจฉันจะวายแล้วเนี่ยเต่าคิดยังไงถึงได้มาโดยไม่บอกฉัน ดีนะที่แกช่วยฉันไว้อะ
ฉันไม่ได้ช่วยอะไรแกทั้งนั้นเลยเนย เนยแกรู้หรือเปล่าว่าสิ่งที่แกกำลังทำอยู่อ่ะมันแย่มากๆเลยนะเว้ย แกทรยศเต๋า ทั้งๆที่แกก็รู้ ว่าไอ้เต๋ามันรักแกแล้วมันก็ช่วยเหลือแกมาโดยตลอด ที่สำคัญ แกแอบไปมีชู้กับเพื่อนรักของมัน สมองแกคิดอะไรอยู่ แกบ้าไปแล้วหรือเปล่า
โอ้ยนี่พลอย มันใช่เวลาที่แกจะมาสอนเรื่องศีลธรรมอะไรให้ฉันไหม ฉันจะบอกเลยแกให้นะหนึ่งเลย เต่าเขาไม่ค่อยได้กลับมานอนบ้าน แล้วสอง เขาก็ไม่รู้เรื่อง ไม่สงสัยด้วยซ้ำแล้วแกจะทำให้เป็นเรื่องใหญ่ทำไม
ไม่ใช่ละแก ยังไงเต่ามันก็คงได้รู้ เพราะว่าฉันน่ะ ถ่ายคลิปฉาก love scene ของพวกแกทั้งสองคนไว้หมดแล้ว ฉันมีคลิป
เออแก ตอนเนี้ยโดมมันกำลังให้บิวกับไอ้แป้งอะลบคลิปอยู่ ก็เหลือแต่ในโทรศัพท์แกนั่นแหละ ส่งโทรศัพท์มา
ไม่
ฉันดีใจจริงๆเลยนะเว้ยที่แกมาในวันเนี้ย
เออฉันก็เซอร์ไพรส์ว่ะที่เจอแกอะ
เออแต่ฉันพยายามติดต่อหาแกหลายครั้งเลยนะเว้ยแต่ก็ติดต่อไม่ได้เลย แต่ก็คงคิดว่าเพื่อนๆคงบอกแกหมดแล้วเนาะ
ใช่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 บอกแล้วบอกแล้ว
<laughs> ดีดีเลยเพราะว่าฉันมีข่าวใหญ่จะบอกแกด้วย
ข่าวใหญ่ข่าวอะไรวะ
ฉันว่าจะให้แกมาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว ในงานแต่งของฉันกับเนยอะ
อะไรนะงานแต่งงาน
ใช่แกได้ยินไม่ผิดหรอกเว้ย
นี่ นี่แกจะแต่งงานกันเลยจริงๆเหรอ
ก็เออดีวะ <laughs> เฮ้ยฉันว่าเดี๋ยวฉันไปตามสองคนนั้นมาดีกว่า ไม่งั้นได้ยืนคุยกันยาวแน่เลย
เออเออ
แป๊บนึงเว้ยเพื่อน
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ให้
นี่ เอามานะ แกหยุดพูดก่อนต่อมา
เนยพลอย มายืนทำอะไรกันตรงเนี้ย
อ๋อไม่มีอะไรหรอก พอดีเนยจะขอบคุณพลอยอะที่มาช่วยเต่าสะใภ้ในวันเนี้ย
ดีใจจัง แต่นั่นน่ะมันแค่น้ำจิ้มนะ ผมยังเตรียมเซอร์ไพรส์เอาไว้ให้คุณอีกอย่างหนึ่งนะ
เต๋า ฉันขอเวลาแป๊บหนึ่งได้ปะ พอดีฉันคุยกับเนยอยู่อ่ะ มันเป็นเรื่องของผู้หญิงผู้หญิงนะแก เดี๋ยวเสร็จแล้วฉันรีบออกไป
เออโอเคโอเคโอเค งั้นไปก่อนนะ รีบตามมาล่ะ
นี่ แกฟังฉันนะ แกรีบลบวิดีโอในมือถือของแกเดี๋ยวนี้เลย ลบเสร็จมันก็จะไม่ทิ้งหลักฐานเลยไว้
ฉันทำให้แกไม่ได้หรอกเนย ฉันลบคลิปให้แกไม่ได้
ทำไมแกทำแบบนี้กับฉันน่ะ แกต้องการอะไร แกจะให้ฉันคุกเข่า ขอร้องแกก็ได้นะ นะเพียง
พอ ฉัน ไม่ได้ต้องการอะไรทั้งนั้นแหละ เอางี้ แกมีอยู่เท่าไหร่
อะไรเท่าไหร่
ก็เงินไงแก แกโง่หรือเปล่า ทุกอย่างในชีวิตมันก็ต้องใช้เงินกันทั้งนั้นน่ะ
นี่แกจะเก็บเงินฉันเหรอ
ก็ใช่อะสิ
นี่ฉันไม่ได้ขอร้องให้แกทำอะไรยากเย็นเลยนะ ฉันแค่ขอให้แกทำตัวเป็นเพื่อนที่ดีอย่างที่แกเคยเป็นอะ
ก็ฉันกำลังจะช่วยแกอยู่นี่ไง ฉันเลยถามว่าแกมีอยู่เท่าไหร่ ก็แค่บอกฉันมาเท่านั้นเอง
1,000
ก็ได้นะ
นี่พลอย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ว่าแกจะเห็นแก่เงินขนาดเนี้ย
ฉันก็แค่อยากจะช่วยแก อ่ะนี่คลิป ก็แลกกัน เท่านั้นเอง ลบเป็นใช่ไหม พอใจยัง
เนยพลอย นี่เรารอพวกเธออยู่เนี่ย นึกว่าจะรีบตามออกไปซะอีกเนี่ย
ปะเนย งั้นเรารีบไปกันเถอะ
เนยเดี๋ยวคุณไปรอที่ห้องนั่งเล่นก่อนเลยนะ เดี๋ยวผมกินน้ำแป๊บนึง
รีบตามมานะ
พลอยคือเตรียมการไว้หมดเลยใช่ปะ
ฉันเตรียมไว้หมดแล้ว
เอ้ยดีเลย
แต่ฉันว่าแกควรรอก่อนอะ
รออะไรฉันไม่อยากรอแล้วฉันอยากไปขอเนยแต่งงานเดี๋ยวนี้เลยเนี่ยไปนะ
แก เดี๋ยวก่อน
อะไร ฮะ
แกเปิดดูคลิปในมือถือก่อนก็ได้
โอ้ยฉันไม่มีเวลาแล้วนี่ฉันต้องไปเดี๋ยวนี้เลยเนี่ย
แกดูคลิปก่อนเถอะ เชื่อฉัน
แล้วทำไมต้องเป็นตอนนี้ด้วยวะ
มันจำเป็น แกดูสิ่งที่ฉันถ่ายไว้ก่อน แล้วแกจะรู้เองอะ
อ่ะก็ได้ก็ได้ เฮ้ย พวกมันทำงี้ได้ไงวะ ฉันจะไปจัดการพวกมันเดี๋ยวนี้
แกใจเย็นก่อนดิ ฉันมีแผน
แผนอะไรฉันไม่สนทั้งนั้นน่ะ ฉันต้องไปคุยกับพวกมันให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลย
แกใจเย็นๆก่อนดิว่าเต๋า แกจะคิดอะไร แกจะทำอะไรอ่ะ แกต้องคิดดีๆ แกต้องคิดให้รอบคอบ ว่าแกจะเอาคืนพวกมันยังไง งั้นเอาแบบนี้
โอเค ตอนนี้ทุกคนก็มากันครบแล้ว ผมอยากจะขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่มารวมตัวกันในวันนี้ อยากขอบคุณทุกคนจากใจจริงๆ โดยเฉพาะไอ้โดนเพื่อนรัก แล้วก็เนย วันนี้ผมเตรียมเซอร์ไพรส์ใหญ่ไว้ให้ด้วยนะ เนย ผมเตรียมเซอร์ไพรส์นี้ไว้นานมากแล้วนะ ผมอยากจะขอให้คุณ ออกไปจากบ้านผมเดี๋ยวนี้เลย แกด้วยโดน สองคนเลยเนี่ยออกไป
ทำไมเต๋าถึง
อย่ามาเข้าใกล้ผมเนย แกทั้งสองคน รีบออกไปจากบ้านฉัน
เฮ้ยไอ้เต๋าแกเป็นบ้าอะไรวะ
หุบปากไปเลยเพื่อนทรยศ ฉันเห็นความจริงทั้งหมดแล้ว ฉันมีคลิปหลักฐานอยู่ในนี้ หรือพวกแกอยากจะปฏิเสธอีก
นี่พลอย แกทำบ้าของแกฮะ ฉันบอกให้แกลบคลิปในโทรศัพท์ แถมยังจ่ายเงินให้แกด้วยซ้ำอ่ะ
ก็ใช่ เธอจ่ายเงินให้ฉันลบคลิปในโทรศัพท์ของฉัน แต่ไม่ได้หมายความว่าฉันต้องลบคลิปในโทรศัพท์ของเต๋านี่
เนย คุณนี่มันน่าไม่อายจริงๆ
พลอย แกทำแบบนี้ทำไม ฉันเพื่อนแกนะเว้ย พี่ ฉันขอโทษนะพี่นะ นะ นะ
เนย ออกไปจากบ้านผมเดี๋ยวนี้เลย แกด้วย ออกไปเลย
เฮ้ยเต๋า แต่ฉันอธิบายทุกอย่างได้นะเว้ยเพื่อน
แกไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นน่ะ ออกไปเลยไอ้เพื่อนทรยศ
ไม่อะเต๋าฟังเนยอธิบายก่อนนะเต๋านะ
ไม่
นะ
ไม่ไม่เนย ออกไป แล้วก็ไปได้แค่ชุดนี้เท่านั้นน่ะ ถ้าคุณหยิบอะไรเพิ่มไปแล้วก็ผมจะแจ้งความออกไป ไปดิวะ ไป